ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ผมคนไร้ตัวตน วันนี้ผมจะมารีวิวสกินปืน XM8 สกินปืนใหม่นะครับ ที่มี status บวก damage 2 แล้วก็ระยะ 1 ลดทางด้านของลูกกระสุนนะครับ ตัดมาที่ตัวเกมนะครับ ลงมาก็ได้ปืน XM8 เลย มีคนลงบนบ้านนี้ 2 คนนะครับเมื่อกี้ ผมจะขึ้นไปชาร์จเลย ผมได้ปืน MP40 มาแล้วด้วย ขอเก็บลูกกระสุนแป๊บหนึ่ง มีคนลงมาครับ ยิงเข้าไป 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 ลมหนึ่งครับ ผมขอซ้ำนะครับ จะได้เอาตาล่าสังหาร ขอเก็บตัวแป๊บหนึ่งครับ มีคนยิงถังอยู่บนบ้านนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ยิงก็ตีแล้ว ก็ตีน้อย ก็ตีน้อย ผมขอซ้ำเลยแล้วกันนะครับ ขอเก็บครัวแป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้มีคนจะขึ้นมาบ้านผมนะครับ ขอปาระเบิดเช็คไปก่อน 2 คน 2 ลูก ไม่ใช่ 2 คน ได้ยินเสียงเท้าแค่ 1 คนนะครับตะกี้ กำลังมาครับ กระโดดยิง ลมทั้งนั้น ไม่โดนสักนัด ให้ตายเถอะพระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย XM8 ยิงไป โชว์ความสามารถหน่อยดิ เจอช็อตกันไป นี่เราโดนยิงครับ อยู่ข้างหลังเราตอนนี้ ขอปั๊มยาก่อนนะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว มาปั๊มที่นี่ก็ได้ ผมว่าน่าอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เข้ามาแล้ว ครับโดดยิงไป 2 นัดไม่โดน MP40 รูดต่อนะครับ ขอซ้ำเลยแล้วกันนะครับ ขอเก็บของแป๊บหนึ่ง สำหรับเมืองหอนาฬิกา ผมว่าก็ได้แค่ 4 คิวนี่แหละครับ มันไม่มีคนแล้วอ่ะ งั้นก็ตัดไปที่นี่เลยแล้วกัน ข้างหน้าผมมีคนนะครับ ตอนนี้ยิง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  ไม่โดนแล้วครับ ขอเช็คด้านหลังแป๊บไม่มีคนนะครับ <coughs> ข้างหน้าเรามีคนอีก 1 คนนะครับ ยิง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  เฮ้ย นายจะเป็นเพื่อนกับเราเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ตายไปครับ ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าจะเป็นเพื่อนกับเรา ที่ไหนได้ มายิงเรา แต่ไม่เอาปืนมา เฮ้ย ข้างหน้ามีคนนะครับ ข้างหน้ามีอยู่2คน และเหมือนข้างหลังเราก็ตะกี้ก็มีอยู่นะครับ ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ สำหรับสกินปืน XM8 สกินนี้ผมว่ามันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพิ่ม damage 2 แล้วก็ เพิ่มบวก status ทางด้านเพิ่มระยะสำหรับผมระยะนี่สำหรับ XM8 ผมว่าสำคัญนะครับ เพราะมันใส่ scope 4มันได้ มันใส่ได้แค่ scope 2นะครับ ถ้าเพิ่มระยะก็จะทำให้เรายิงไกลขึ้นแล้วเพิ่ม damage แต่ถ้าเป็นเพิ่ม damage 2อัตราการยิง1นี่จะดีมากเลยนะครับ หรือไม่ก็ damage 1อัตราการยิง2นี่จะดีมากๆ เพราะว่าปืนพวกนี้ต้องใช้อัตราการยิงนะครับ เหมือนสกา ที่เพิ่มอัตราการยิง2ยิงไปครับ ข้างหน้ามี2นะครับ ยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงเรา หัวแตกไปครับ นายจะชุบเพื่อนนายไหมนายจะมาชุบเพื่อนนายไหม ข้างหลังก็มีนะครับ ยิงกระทะผมเป็นหนึ่งนัดข้างหลัง ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีตอนนี้โดนล้อมนะครับ เฮ้ยยิงข้างหลังเดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยวค่อยยิงเดี๋ยวค่อยยิง ข้างหลังอะใจเย็นอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ขอปั๊มยาแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยิงเลยยิงหน่อยยิงช่วยได้ไหมอะ ไม่ได้นะครับตอนนี้เราต้องเก็บข้างหลังนี้ก่อนนะครับ อยู่นี่ละอยู่นี่ขอแฟดไปหนึ่งลูก เฮ้ยกระเด็นมา โดนแฟดเต็มเลยนะนั่นน่ะ หนีแล้วละ ยิงโดนหัวหนึ่งนัด เปิดสโคปยิง ตายไป ข้างหน้ามีรถนะครับ ยิงมา35แต่ผมว่าสกินปืนนี้ก็แรงใช้ได้นะผมว่านะ เทียบเท่ากับ สกาเลย แรงมากๆ แล้วข้อดีของปืน XM8 คือมันนิ่งกว่านะครับ ดูนี่ครับ36 27 ข้างหน้าเรามีคน ยิงโดนไป ปาระเบิดเช็คไปหนึ่งดอก ปาระเบิดไล่ดิไม่ใช่ปาระเบิดเช็ค ข้างหน้า ตายไปครับพี่ ข้างหน้ามีคนบวกกันอยู่ ยิงไปหนึ่ง ล้มมันน่าจะชุบกันแหละผมว่านะ ยิงยากอ่ะมันมีไอ้บอลลูกกระสุนปืนเราก็จะหมดแล้วนะ ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป ข้างบนเจ็บมาก ผมว่าน่าจะโดนด้านขวายิงตายหมดแหละ จากนี้ เขากำลังบวกกันอยู่นะครับตอนนี้ เราก็ตายไป ไม่รอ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  ขอเจาะ ice wall เลยแล้วกันนะครับลูกกระสุนก็มีไม่เยอะแต่จะเจาะ ice wall ครับยังไง ตายไปเฮ้ยตอนนี้เราเหลือ 2-1 หรือเปล่าเนี่ย โดนลุมหรือเปล่าครับ ข้างหน้าว่าไง โดนไป27ว่าไงว่าไง ว่าไงตั้ง ice wall ตั้ง ice wall ยิงยิงยิงแรงมากนะครับ ผมว่า skin นี้ค่อนข้างที่จะแรงเลยแหละ ปาระเบิดไปหนึ่งดอก ว่าไงว่าไงจะเข้าไปช่วยเพื่อนไหมตายไปครับนั่นไง นายไม่รักเพื่อนเลยนะ ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ